ครับช่วงเฉลยลุงทุ่งกับบ่าวบัวทัวร์เกษตรนะครับ
ว่ามันเลย เอาหมายองใส่แกนั่นหักเอาไปได้แล้วเว้ย
มาเยี่ยม พี่น้องทาง ร้อยเอ็ดโพชัย
ยังมีใส่ได้
โพนทองครับโพนทองอำเภอโพนทอง
เอาขึ้นมาขันมันนั่น
นะครับ มาเยี่ยมสวน
ขันใบมันนอนบาดนี่ขันมันบ่ปงกันขึ้นมาสิโทรเอาเอา
บักเขือ คุณแม่ล้าน กับคุณแม่ตุ๋ยนะครับเนาะ
เอาจ้าจ้าต้นนี้นั่นล่ะ
เพิ่นปลูกอยู่คุณแม่ครับ สวัสดีคร
ใส่
สวั
ับ
ดอกลาสีไทย
สดีจ้
สวัสดีครับห่าง
มาขึ้น
า
กันอยู่3 เมตรพุ่น
จ้า
<laughs> ย่านโควิดว่าซั่น มาเยี่ยมคุณแม่เพิ่นตั้งแต่ปีที่แล้ว
แม่
เพิ่นปลูกบักเขือนะครับเนาะคันว่าบักเขือมันบ่เป็นตาได้กินเนาะ
ปีนี้ของแม่บ่ได้ปลูกปีนี้มะเขือ
ซ้ำนี่ได้อยู่ดอกเนาะแม่เนาะ
อันนี้ของ อันนี้สวนคุณแม่ตุ๋ยคุณแม่ล้านครับเนี่ย
เอาแม่ร้านจ้า
ครับผม เป็นยังไงนะครับ ผมคุณแม่ตุ๋ย มาเบิ่งบักเขือ
โอ้ยคันบ่อันนี้แล้วก็สิคันไปเบิ่งบักพริกแม่ตุ้ยนี่ก็สิไคอยู่ดอก
คุณแม่ล้านเป็นไงนะครับผม
โอ้ขันได้ไปสวนป่าบักพริกเก็บสิคักอยู่แหล้วดกว่าซั่น
นี่ขนาดสวนบักเขือ
จ้า
ปลูกอยู่ข้างบ้าน
ปลูกทุกทางบ้านมองนี่
เนี่ยครับข้างบ้านเลี้ยวเบิ่งข้างบ้านนี่เลยครับข้างหัวข้างสวนตรงนี้ครับพอดี พี่น้องผู้ใดมี
ทุ่งหมา
ที่ ข้างบ้านข้างหัวข้างสวนก็บ่ได้ ปล่อยให้หกปล่อยถิ่มซื่อครับนี่คุณแม่เพิ่นก็ใส่พื้นที่คุ้มอีหลีนะครับเนาะ
อ๋อผู้น้อยยาก
นี่ 10ต้น20ต้น30ต้นก็สิ
แม่ปิดให้เพิ่นไป
เบ็ดเสร็จนี่ก็สิประมาณสัก 100ต้นมั้งครับผม 100ต้นได้
ข้าวเดียวเพิ่นก็ ลอย
โอ้
อันนี้เพิ่นปลูก
ยสวนอ่ะเพิ่น ในบ้านมันก็บ่ให้ว่างเลยนี่ที่นี่
นั่น ใส่พื้นที่คุ้มอีหลีนะครับแม่เนาะนี่แหละครับ หญ้าจังบ่ขึ้นแต่ว่าคุณแม่เพิ่นมาปลูกบักเขือนะครับเนาะ อันนี้บักเขือเปราะคือบักเขือคืนก่อนแม่
บักเกือบเปาะเฮานี่ล่ะล่ะแต่ว่ามัน
โอ้ย หน่วยใหญ่อีหลีเลยครับเนาะ
บ่คันมีในเด้นี่เพราะว่ามันเป็นบักเขือซุปเฮานี่แหมบักเขือแปลงเฮานี่แหม
ฮะ บักเขือซุปติครับแม่
คันมันไว้ใหญ่นี่ไหนมันสิเต็มนี่มันนี่ไม่ไหนมันไหนเต็มที่แม่มันเดึงมันไหนเต็มที่
ครับ อันชุดนี้คุณแม่ตุ๋ยกับคุณแม่ล้านสีใช้ไร่กับสู้กาเฟสของบ่าวบัวเข้าไปจักเทื่อนอนนี่
สองเทื่อเท่านั้นเด้ลูก
สีสองเทื่อเท่านั้นบ่ครับแม่ เบิ่งนะครับหน่วยบักเขือจังใดกระดอกกระเดีย นะครับโอ้ยอัศจรรย์นะครับเนาะ
เดี๋ยวแม่สิเปรี้ยวน้อยบักพริกไม่เบิ่งเก็บมังหันน้อยต่อตีนมันแหม่มันเขาก็สุก
บอกครับแม่
เจ้าไปสวนบ่เจ้าสิงงเลยมันบ่ได้หดน้ำได้มื้อเช้านี่
แต่ว่าต้นก็บ่งามเท่าใดตัวว่ามันหน่วยมันดก
หน่วยใหญ่หน่วยโดบบ่ครับ
ดก
บักพริกนี่สิไอ้ใช้ไร่เขาไปจักเทื่อแล้วแม่
หดน้ำแม่บ่ได้ ที่มันกวาดเอาชุดหนึงแล้ว
ชุดหนึ่งแล้ว โอ้แต่ว่าขันบอกถึงบักเขือนี่พวกนี้
ปลอดสารนี่แม่บ่ได้ฉีดยา
หน่วยเยอะไหนก็หน่วยใหญ่แท้
นี่มัน
เนาะ
มีแต่หนอน
แล้วแม่
โอ้ย
ดอน
อ๋อ
หลุดมือ
เบิ่งนะครับ เป็นตาออนซ่อนครับคุณแม่เพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนะครับอยู่ข้างบ้านนี่ใช้พื้นที่แบบ
เนาะน่าจะกรอบเหมือนกัน
คุ้มอีหลีครับเนาะผักสวนครัว ลวกกินได้ นะครับเบิ่งนะครับสภาพใบแบบนี้ครับเป็นตาสะอ่อนน้ำ นะครับเพิ่นว่า
เขาก็เป็นมันก็แค่
แปลงนี้
อืม
ฉีดใช้ไร่ด้วยเทื่อกับแม่
ฉีดสองเทียค่ะบ้านนี่แปลงนี่จ้า
สองเทื่อเท่านั้นจริง นี่ครับนี่ครับบ่ได้ฉีดดนเด้ครับเราบ่ได้ฉีดดูเด้ครับเนาะ
จ้าฉีดสองรอบ
นะครับเนี่ยผลงานที่คุณแม่ตุ๋ยเพิ่น กับคุณแม่ล้านนะครับปลูกอยู่ข้างหัวข้างบ้านนี่ครับ ใบใหญ่ยี่เท่าแม่เนาะ
จ้ะ
มึงนะครับแต่สะอ่อนมึงเนี่ยครับหน่วยบื้อ
เออคือท่านได้เก็บต้น
ฮะมึงเนี่ยครับ ซ้ำนี่ก็ว่าเป็นได้เงินอยู่บ่ครับแม่มือละ300 400ครับแต่สะอ่อน
ค่ะ
อืม
แม่แกงอันนั้นแกงมาอัน
ครับ
แป๊บนึงด้วย
แม่ครับ
มันมีตัวซอยเฮาคือมา
ช่วงท้ายรายการครับแม่เว้าให้พี่น้องฟังแหน่
จ้า มัน
เป็นจั่งใดประทับใจบ่
เฮาปลูกสวนบ่ต้องคิดยากว่าเฮาปลูกว่าบ่ต้องใส่สารเคมีนี่เฮาบ่ต้องคิดยากว่ามันสิได้กินบ่บ่ได้กินบ่
อ๋อนี่ แต่ก่อนคือยากครับบ่
แม่นแต่ก่อนนี่มันต้องได้คิดยากแม่นบ่ล่ะคิดว่าโอ้บ่ฉีดยาสิได้กินบ่จังซี่แหมบัดเฮามาฉีดฮอร์โมนตัวนี้แล้วมันสำบาย
ใช้ไรสุกาเพชรของบ่าวบัว
ใช้ไร จ้ะ
ฉีดไป2เทื่อเท่านั้น
แม่น
เห็นผลงานแบบนี้
แม่น
ปึ๊ด
ซุมนี้มันคันได้เป็นหน่วยซิได้เป็นดอกซุมนั้นเป็นกอน แล้วมันก็เห็นบ่นี่หน่วยมันหน่วยใดมีหนอนแหน่เฮาก็เก็บทิ่ม แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เฮากินเพื่อสุขภาพเฮาปลูกแล้วให้พี่น้องไปขายมันก็ขายง่าย
บ่ครับ
จ้า
ท่านโทษซ้ำนี่ได้เงินหมื่นละจักร้อยเลย
มื้อละ200-300แหละแต่ละมื้อจ้า
200-300 บาย
เฮาก็เฮ็ดถุงละ20 บาท20 บาท10ถุงก็ได้200 15ถุงก็ได้300 แม่นบ่ล่ะ
บายขายแถวบ้านเฮานี่ก็
ส่ำนี้ล่ะ แม่นเพราะว่าเขาเจ้ารู้ว่าเฮาบ่ได้ใช้ เคมีอันมีแหมแบบว่าเฮาใช้ ตัวนี้มันแบบ
จะฮอร์โมนแต่ปุ๋ย
แม่น
ครับผมแล้วมันกรอบต่างกันบ่แม่นี่ไหน
ส่ำนี้ แม่นหวานนี่เอาไปกินเบิ่งเด้อคันบ่เชื่อแม่นี่
ครับผม
มันสิเฮายามเฮาไปซุปนี่ หวาน
อ๋อ
แม่สิไปเอาน้ำออก
ครับผมต้องขอบคุณคุณแม่ ตุ๋ยคุณแม่ล้านนะครับที่ให้โอกาสทางชัยไร่กับบ่าวบัวมารับใส่พี่น้องทาง
จ้า จ้า
อำเภอโพนทองนะแม่เนาะ
จ้า
ครับผมจังไดก็ฝากเป็นลูกเป็นหลานนะครับเนาะฝากแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับพี่กับน้องบ้านเฮานะครับเนาะ
จ้า แม่น
ขอบคุณครับ
เฮาบ่ต้องไปคิดยากเรื่องปลูกสวน จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ